สหรัฐมาถึงจุดนี้ได้ยังไงนะคะ ในเวลานี้เนี่ยทั่วโลกเนี่ยชี้นิ้วไปที่โดนัลด์ทรัมป์เลยนะคะ ที่ทำให้ของแพงแล้วก็ขึ้นภาษีมากมายขนาดนี้นะคะ นี่ค่ะที่มาที่ไปนะคะ ตอนนี้ที่ทำเนียบขาวเองเนี่ยต้องปลูกผักกินกันเองแล้วนะคะ ลดงบกันอย่างมากมายทีเดียวค่ะ ก็เรียกได้ว่าหนี้ของสหรัฐเนาะหนี้ของประเทศสหรัฐ แต่ว่าคนที่ใช้หนี้เนี่ยคือชาวอเมริกันทั้งประเทศ แล้วก็คนทั่วโลกด้วยที่ต้องช่วยกันใช้หนี้ให้กับสหรัฐในเวลานี้นะคะ เพราะว่าโดนภาษีกันไปทั่วโลกเลยค่ะ ก็เป็นความจำเป็นของโดนัลด์ทรัมป์แล้วนะคะ ที่จะต้องทำทุกอย่างค่ะ ตัดลดงบประมาณทุกๆอย่างเลยนะคะ เอาคนออกปิดหน่วยงาน ปิดเงินสนับสนุนต่างๆทั่วโลก แล้วในขณะเดียวกันก็ต้องเพิ่มรายได้ด้วยการโขกภาษีทั่วโลกนี่แหละค่ะ แต่คนสหรัฐเองอ่ะก็ต้องมาเป็นคนที่ควักกระเป๋าจ่ายของที่แพงขึ้น ในขณะที่รัฐบาลของเขาเป็นคนทำนะคะ ก็โทษทรัมป์ก็ไม่ได้เนาะทรัมป์เองก็ต้องทำแบบนี้แหละ มันเป็นวิธีเดียวอะนะคะ มันเป็นยาตัวเดียวที่เขาจะสามารถรักษาได้นะคะ เพราะว่าหนี้สหรัฐก้อนโตถึง 36 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ สูงสุดในประวัติการณ์ซึ่งจีนเองก็เตือนแล้วว่าการใช้เงินมือเติบแบบนี้นะคะ สุดท้ายมันต้องเป็นแบบนี้แหละค่ะ ก็หันกลับไปตั้งแต่ไบเดนนะคะ 3 ปีที่แล้วรัสเซียยูเครนนะคะ เป็นยังไงบ้าง แนวคิดของไบเดนแล้วก็กลุ่ม Deep นะคะ กลุ่มจอร์จโซรอสค่ะ ที่ต้องการให้รัสเซียอ่อนแอลงนะคะ นาโต้ค่ะ ยุโรปค่ะ ที่เข้าไปยุ่งกับรัสเซียนะคะ สุดท้ายก็หงายเงิบกลับมาแบบนี้ค่ะ ทางยุโรปเองก็ไม่เป็นท่านะคะสหรัฐเองก็ไม่เป็นท่าด้วยเช่นเดียวกัน แถมทางด้านของสหรัฐภายใต้การนำของทรัมป์เนี่ยก็ไม่เอายุโรปอีกด้วยนะคะ ไปขึ้นภาษีกันเองซะแล้วล่ะค่ะ อีลุงตุงนางเลยนะคะ ในเวลานี้ค่ะ แต่คนที่รับผลกระทบไปทั่วโลกไม่ใช่แต่ชาวอเมริกันเป็นพวกเราทุกๆคนที่ต้องควักกระเป๋าจ่ายของที่แพงขึ้นนั่นเองนะคะ ก็ฝ่ายที่รอดก็เป็นฝ่ายของรัสเซียค่ะ เศรษฐกิจเติบโตขึ้นไปเบอร์4ของโลกแล้ว GDP 4% ทูตของปูตินค่ะที่ไปวอชิงตันเนี่ยนะคะ ก็ไปให้สัมภาษณ์กับ CNN ก็เขาถึงบอกแล้วว่าเนี่ยประโยชน์ของการที่ไม่คบตะวันตกอ่ะก็ทำให้รัสเซียรอดเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าเช้าวันนี้ทำเนียบขาวเองเลยนะคะ ออกมาแถลงค่ะว่าทำไมรัสเซียถึงไม่เจอภาษีเหมือนประเทศอื่นๆทั่วโลก เขาก็เลยแก้ต่างไปว่าตอนนี้กำลังเจรจาเรื่องยูเครนอยู่กับรัสเซียนะคะ ก็เลยไม่ได้ขึ้นภาษีรัสเซีย ซึ่งก่อนหน้านี้ทรัมป์ก็กลับลำทรัมป์ก็บอกแล้วว่าถ้าปูตินไม่ยอมเจรจาก็จะขึ้นภาษี แต่มันก็หาได้เป็นเช่นนั้นไม่เลยนะคะ ก็เห็นกันแล้วอย่างเห็นเลยละค่ะ ก็จริงๆแล้วเนี่ย เหตุผลจริงๆเลยที่รัสเซียไม่ถูกภาษีเนี่ยก็เป็นเพราะว่าไบเดนนะคะไม่ได้ค้าขายกันมา 3 ปีอย่างน้อยเนาะถ้าในยุคของไบเดนหรือก็คือ 4 ปี แต่รัสเซียยูเครนก็คือ 3 ปีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็บัญชีไม่ได้เดินสะพัดไม่ได้ค้าขายกัน เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีการเกินดุลเกิดขึ้น เช้าวันนี้ทรัมป์ก็ออกมาประกาศนะคะว่าจะไม่มีการลงนามข้อตกลงใดๆกับจีนจนกว่า ทางด้านของสหรัฐเนี่ยจะเกินดุลการค้าจีนทรัมป์เองก็ออกมาแก้เกี้ยวแล้วค่ะลุงนะคะ หน้าลุงตอนนี้ก็เข้าใจเลยอะค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าหลังจากที่ไปขึ้นภาษีจีน 34% จีนโต้กลับมา 34% ทรัมป์ก็ไปทวีตนะคะ บอกว่าจีนน่ะมาผิดทาง จีนน่ะเข้าใจผิด จีนน่ะมาผิดทาง จีนแค่ panic นะคะ แล้วสุดท้ายมันก็จะเป็นไปไม่ได้นะคะ แต่พอทุกคนก็ถามว่าเอ๊ะทรัมป์บ่นอะไรที่ทรัมป์ทวิตบ่นอะไร แต่พอเช้าขึ้นมาก็ถึงบางอ้อ เพราะว่าทรัมป์สั่งขยายต๊อกต๊อกออกไปถึง 75 วัน เกือบเกือบ100วันเลยทีเดียวนะคะ ก็เลยทำให้เข้าใจได้ว่าทรัมป์น่ะแค่หยอกกะคูกะเคาะไม้เรียวเฉยๆ แต่ว่าจีนเอาจริงจังนะคะ แล้วก็เนี่ยเป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดของเช้าวันนี้ที่ทรัมป์ออกมาประกาศว่าจะไม่ลงนามใดๆกับจีนนะคะ จีนเองเขาก็เดินหน้าของเขาอยู่แล้ว แล้วก็นอกจากภาษี 34% เขาก็ยังไม่ ส่งแร่ออกด้วยนะคะ ซึ่งแน่นอนมันจะกระทบกับสินค้าของเพนทากอนเนี่ย F36 F35 อะไรที่แพงอยู่แล้วนี่ก็จะแพงหนักขึ้นไปอีกนะคะ แล้วเมื่อสินค้าแพงเนี่ยจะส่งไปช่วยยูเครนเนี่ยมันก็เป็นไปได้ยากแล้ว เพราะว่าสหรัฐตอนนี้ต้องยุ่งบ้านตัวเองก่อนเนาะกำลังแบบ ใช้หนี้หัวโตเลยตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางด้านของ ส่วนความคืบหน้าของยูเครนเนี่ยทูตของปูตินเนี่ยทางด้านของคิริลเนี่ย หัวหน้าหน่วยงานความมั่งคั่งของรัสเซียเนี่ยไปวอชิงตันไปพบกับวิสคอฟทูตของทรัมป์นะคะเพิ่งไปมาเนี่ยเพิ่งกลับมาไปมา3วันก็ปรากฏว่าอาทิตย์นี้จะไปอีกแล้วอาทิตย์นี้จะมีการคุยกันอีกแล้วนะคะแปลว่าคุยกันทุกอาทิตย์นะคะแต่ส่วนของอาทิตย์นี้จะเดินทางไปที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวรอดูข่าวอีกทีหนึ่งนะคะเดินหน้ากันอย่างรัวๆสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับรัสเซียซึ่งสหรัฐก็ไปขอให้รัสเซียช่วยเรื่องเศรษฐกิจนั่นแหละเพราะว่าบริษัทต่างๆของสหรัฐเนี่ยก็สามารถเข้าไปลงทุนในรัสเซียได้ซึ่งก็เป็นเงินเม็ดเงินก้อนโตหลายแสนล้านดอลลาร์เลยทีเดียวนะคะก็นี่ค่ะติดตามสถานการณ์เอาไว้นะคะข่าวต่างประเทศค่ะแล้วก็ตอนนี้ดูข่าวเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นลักษณะที่แอดมานั่งเล่านะเพราะว่าสื่อตะวันตกเนี่ยเขาต้องแบบโดดขวางเต็มที่เพื่อไม่ให้รัสเซียยูเครนจบนะคะเพราะฉะนั้นข่าวตอนนี้มันฝุ่นตลบมากๆเลยค่ะก็อยากให้ติดตามช่องของเราเอาไว้ก็แล้วกันนะคะ